ทำสำนึกดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในป่าอีกวันหนึ่งเนาะ ป่าชุมชนป่าที่ ใกล้ถนนหนทางเราก็เอาไปใช้ทำเป็นประโยชน์ เพราะว่ายังไงยังไงอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็ ไถทิ้ง เพราะว่าเขาจะทำถนน เราก็ดูแล้วว่า น่าจะจริงๆแล้วเขาก็ตัดทิ้งกันแหละข้างทางเนาะมันเกะกะทางรถเขา เราก็มาเอาไปทำเป็นประโยชน์ซะ ต้นนี้เนี่ย มีสรรพคุณแก้ปวดเมื่อยแก้มึนชาแก้ อ่อนเพลีย บำรุงร่างกายได้ด้วยแก้เกี่ยวกับระบบลำไส้ได้ด้วยเพราะมีรสฝาดเนาะ เป็นต้นอะไรนะครับมาจะพาไปดู มีดอกด้วยนะครับหน้านี้ออกดอกก่อนหน้าฝนนี่มันก็จะออกดอก พอหน้าฝนปุ๊บลูกมันก็จะร่วงลงร่วงลงก็จะเป็นต้นขึ้นนะครับ อันนี้เรามาเจอ เราก็จะขอไปทำยาสักหน่อย นี่นะครับ ดอกของเขาทีนี้มาดูใบนะครับใบใหญ่ เหมือนใบกำลังเสือโคร่งเหมือนใบเล็บเหยี่ยว แต่ว่าขนาดนี่ไซส์คนละ big size นี่คนละอย่างเลยตัวนี้ใหญ่มาก ไอ้ พุทราก็เล็กนิดเดียว กำลังเสือโคร่งก็ ใหญ่ขึ้นมา อีกน้อยนึงแต่นี่โอ้โหใหญ่เริ่มเลยนะครับนี่ ไอ้แก่ก็จะเป็นสีเหลือง ลำต้นก็จะเป็น ร่องเป็นลายนะครับเป็นสะเก็ด นี่รอยใครก็ไม่รู้มาสับปั๊บ ทีนี้ต้นนี้นะครับมีชื่อว่า ต้นหมากไม้ หมากไม้ พอภาษาอีสานเรียกหมากไม้แต่ว่าภาษาภาคกลางนี้ก็ไปค้นหาลองค้นหาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ แต่หมอแตงจะเอาต้นนี้ไปเพื่อบำรุงร่างกายบำรุงกำลังบำรุง ลำไส้ พวกที่เป็นมะเร็งเนี่ย ฟังชื่อไว้ไม้ ไม้ภาษาอีสานนี่ก็หมายถึงว่า ทำให้ออก พิษออกขับพิษได้ด้วย ทีนี้พอเรากินเข้าไปนี่มันก็จะบำรุงทั้งเส้นเอ็นเพราะว่ามีรสฝาดมันเนาะ บำรุงเส้นเอ็นบำรุงกำลังบำรุงร่างกาย อ้าวทีนี้ ใช้ยังไงก็คือใช้สมุนไพรนี่ใช้เหมือนกันหมดใช้1กำมือ1กำมือของคนป่วยนี่แหละเป็นหลัก เราก็กินเอาลงไปในหม้อแล้วก็เติมน้ำให้ท่วมยา ต้มกินครั้งละ1แก้วมันจะบำรุงแก้มึนชาได้ด้วยนะครับตัวนี้ถ้าใครที่เป็นป่วยเป็นมึนชาอยู่แล้วก็อย่าลืมเอาไปต้มกิน คนที่เป็นปวดเมื่อยมึนชานะครับเกิดจากอะไรเกิดจากได้หลายสาเหตุหนึ่งถ้าเป็นพวกเบาหวานก็ น้ำตาลในเลือดสูงก็ทำให้ปวดเมื่อยมึนชาได้เพราะการไหลเวียนไม่ดีเนี่ยนำสารอาหารเข้าไปเลี้ยงร่างกายไม่พอ มันก็ถ้าเป็นต้นไม้มันก็จะเหี่ยวจะเฉาลง แต่มันต่างกันกับคนพอต้นไม้เหี่ยวเฉา มันไม่มีชีวิตเนาะมันก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อน แต่ว่า คนเนี่ย พอ จะเริ่มขาดสารอาหารปุ๊บจะเริ่มเหี่ยวเฉาลงเนี่ยมันต้องเก็บต้องปวดต้องทรมานต้อง เก็บปวดมากๆก็ถึงตายอย่างนี้นะครับกิ่งก้านก็จะแห้งไป ทีนี้ถ้าเป็นไขมันการไหลเวียนของเลือดไม่สะดวก มันก็ทำให้ปวดได้เหมือนกัน มันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ ครับพอเราทำงานหนักๆเก่ง กล้ามเนื้อ เกร็งค้างเลือดไหลเวียนได้ไม่ดี ก็ปวดก็ป่วยเหมือนกันนะครับเอ็มบอกนะครับ ได้จาก เมื่อกี้นี่เราไป ข้างทางเขาทำถนนเขาก็เลยโค่นต้นไม้ พอดีหมอแตงผ่านไปเจอพอดี ถ้าไม่ผ่านมาวันนี้นะครับ โหพลาดโอกาสอย่าง น่าเสียดายเลย ผ่านมานี่เขากำลังเลื่อยเขาจะไปทำฟืนจะไปขาย ทีนี้ก็มาเจอก็เลยขอซื้อเขาเนี่ย500 บาท ไว้เอาไปทำยานะครับ สำหรับคนที่ติดตามหมอแตงก็ติดตามไปเรื่อยๆจะได้รู้จักวิธีกินวิธีใช้รู้จักต้นไม้ เพราะต่อไปถ้าเราไม่รู้จักต้นไม้เราก็จะโค่นทิ้งตัดทิ้ง หรือว่ามันอยู่ใกล้ทาง คนอาจจะเกะกะเขามาตัดทิ้งแต่ถ้าเรารู้จักเราอนุรักษ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันไปเรื่อยๆนะครับ